สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องอย่าร้องไห้ จากพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ด
พระธรรมลูกาบทที่เจ็ด ข้อสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ต่อมาพระองค์เสด็จไปยังเมืองหนึ่งชื่อนาอิน เหล่าสาวกของพระองค์กับคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไป เมื่อมาใกล้ประตูเมืองนั้น ดูเถิด มีคนหามศพชายหนุ่มคนหนึ่งมา เป็นลูกคนเดียวของแม่ และนางก็เป็นหญิงม่าย ชาวเมืองเป็นอันมากมากับหญิงนั้น เมื่อพระองค์ได้ทรงเห็นมารดานั้น พระองค์ทรงเมตตากรุณาเขา และตรัสว่า อย่าร้องไห้ แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ถูกต้องโลง คนหามศพนั้นก็หยุดยืนอยู่ พระองค์จึงตรัสว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งเจ้าว่า ลุกขึ้นเถิด คนที่ตายนั้นก็ลุกนั่งเริ่มพูด พระองค์จึงทรงมอบชายหนุ่มให้แก่มารดาของเขา ฝ่ายคนทั้งปวงมีความกลัวและสรรเสริญพระเจ้าว่า ท่านผู้เผยพระวจนะใหญ่ได้เกิดขึ้นท่ามกลางเรา และพระเจ้าได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์แล้ว และกิตติศัพท์ของพระองค์ได้เลื่องลือไปตลอดทั่วยูเดีย และทั่วแว่นแคว้นล้อมรอบ
เป็นเรื่องราวของหญิงม่ายที่สูญเสียลูกชายไป และเธอก็เสียอกเสียใจ ร้องไห้ นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคนก็ร่วมร้องไห้ไปกับเธอด้วยสงสาร นะครับจนกระทั่งพระเยซูมาพบกับพระเยซู พระเยซูจึงไปแตะต้องโลงศพของลูกชายของหญิงม่ายและได้เรียกให้บุตรชายหญิงม่ายได้เปล่งจากความตาย นะคำสำคัญที่พระองค์พูดถึงเสมอพูดกับหญิงม่ายนี้ว่าอย่าร้องไห้ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เวลานี้ท่านกำลังร้องไห้เกี่ยวกับเรื่องอะไร นะ ถ้าท่านพบพระเยซูแล้ว อยากหนุนใจว่าอย่าร้องไห้ นะ พระเยซูจะช่วยท่าน ในสิ่งที่ท่านกำลังร้องไห้อยู่ เหมือนหญิงม่ายคนนี้ที่มีความทุกข์ใจเหลือเกิน นะมีความเสียใจด้วยอันดับแรกคือเสียใจ ลูกคนเดียวที่เป็นที่รัก หญิงคนนี้ที่บ้านนาอิน นะครับแล้วก็ลูกชายของเขาได้ตายจากไป นะมีคนหามศพมาและจะไปฝังตามประเพณีนะหญิงม่ายกับชาวเมืองนั้นก็ร้องไห้ นะ โดยเฉพาะหญิงม่ายนั้นมีความทุกข์ใจเหลือเกิน อันดับแรกเลยเสียใจที่ลูกจากไปอันนี้เป็นพื้นฐาน นี่คือเรื่องใหญ่ คนที่รักจากไปแล้วก็เศร้าใจเสียใจ นะ ตามมาอีกเรื่องหนึ่ง นะก็คือเรื่องของความทุกข์ยากลำบากที่ตามมานะผู้หญิงและเด็กสมัยก่อนไม่มีใครจ้างทำงาน นะครับเขาจะใช้ผู้ชาย ที่จะมีอายุเริ่มทำงานได้แล้ว มีกำลังวังชาในการทำงานได้ในจ้าง ฉะนั้นผู้ชายจะเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวในการไป หาเงินหาทอง ไปทำอาชีพและได้เงินได้ทองมาเลี้ยงดูครอบครัวส่วนผู้หญิงและเด็กก็จะอยู่ที่บ้านทำงานบ้าน นะครับ เด็กก็มีหน้าที่ในการเรียนก็เรียนไปแล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าบุตรชายคนนี้ตายไป ผู้หญิงคนนี้จะอยู่อย่างไร สุดท้ายก็คือเป็นภาระทางสังคม นะเพราะมีใครจ้างแต่สังคมก็ต้องมาหาทางดูแลช่วยเหลือเจือจุนกันตาม ถนัดของแต่ละคนตามความพึงพอใจของแต่ละคนเพราะว่าก็มีใครบังคับอะไรมากนักให้ทำนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญเมื่อพระเยซูทรงเห็น นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเยซูทรงสงสารหญิงม่ายนะครับเมื่อพระองค์ทรงเห็นมารดานั้นพระองค์ทรงเมตตากรุณาเขาและตรัสว่าอย่าร้องไห้ นะและพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ถูกต้องโลงคนหามศพนั้นก็หยุดยืนอยู่พระองค์จึงตรัสว่าชายหนุ่มเอ๋ยเราสั่งเจ้าว่าลุกขึ้นเถิด คนที่ตายนั้นก็ลุกนั่งเริ่มพูดพระองค์จึงมอบชายหนุ่มให้กับมารดาของเขา พี่น้องที่รักครับนี่คือเหตุการณ์หนึ่งท่านอาจจะทุกข์ใจท่านอาจจะลำบากใจเพราะบุคคลที่รักของท่านหรือสร้างสูญเสียสิ่งที่รักหรือทำให้ท่านสูญเสียโอกาสหรือบางครั้งอาจจะตกงานอาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นกำลังตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก แต่ท่านกำลังร้องไห้อยู่ ไม่รู้จะแก้ไขยังไง พระเยซูเห็นครับ พระเยซูเห็น และพระเยซูกำลังเดินมาหาท่าน และกำลังบอกอย่าร้องไห้ ปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่ สิ่งที่ท่านทำไม่ได้ พระเยซูช่วย เหมือนกับพระเยซูเดินไปที่โลงศพของชายหนุ่มนี้ แล้วก็พูดว่า ลุกขึ้นเถิด และชายหนุ่มนั้นก็ลุกขึ้นนั่งแล้วพูดแล้วกลับไปมีชีวิตเหมือนกับกับแม่ของเขาเหมือนเดิม พระเยซูกำลังบอกว่าปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่ นะฮะ มันจะถูกปลดปล่อยออกไป ให้ท่านลุกขึ้น และก็สู้กับปัญหา ให้ท่านลุกขึ้น แล้วก็เดินไปกับพระเยซู แต่ปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่มันจะหายไป อย่าร้องไห้ พระเยซูอยู่ด้วยอย่าร้องไห้พระเยซูพร้อมช่วยเหลือเรา อย่าร้องไห้เพราะปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่นั้นพระเยซูช่วยได้ นั้นพี่น้องที่รักครับนั่นคือสิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าเรามีปัญหาอะไรให้เรามาทูลต่อพระองค์เพราะพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา พระเจ้าอยู่กับเรา นะฮะสิ่งที่เรามองเห็นเสมอๆในขณะที่พระเยซูยังทรงพระชนอยู่ สาวกของพระองค์จะไปไหนแบบตรงไหนก็ตามแต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเขา พระองค์ดูแลเขา แม้แต่ขณะเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ เรียกสาวกกัน กำลังข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งไปสู่ฝั่งหนึ่งที่ทะเลสาบกาลิลี ตอนนั้นเป็นยามสามพระเยซูอยู่บนภูเขานะฮะแล้วเกิดพายุขึ้นกลางทะเลทำให้บรรดาสาวกเนี่ยต้องตีกรรเชียงลำบากเรือเกิดจะจมเรือเกิดจะล่มอะไรต่างพวกนี้พระเยซูมองเห็น แล้วก็เดินบนทะเลมาหาเขา นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญปัญหาที่ท่านคิดว่าแก้ไขไม่ได้เดี๋ยวพระเยซูจะเดินบนทะเลมาหาท่าน ปัญหาที่ท่านคิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวพระเยซูจะมายืนอยู่ที่ปัญหานั้นและจะตรัสว่าปัญหานี้จงหายไปหน้าที่เราคือลุกขึ้นเดินไปกับพระเยซูและเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเยซูและสิ่งเกิดขึ้นเราจะสรรเสริญพระเจ้าสิ่งที่ตามมาคือประชาชนได้เห็นการใหญ่นั้นก็สรรเสริญพระเจ้า นะฮะและก็ยำเกรงพระเจ้า นะฮะแล้วก็มั่นใจว่าพระเจ้ามาเยี่ยมเยียนพวกเขาแล้วนั่นก็อยากหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่านี่คือสิ่งที่เราควรทำนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านทุกข์ใจหรือท่านลำบากใจหรือท่านรู้สึกว่าชีวิตนี้ตายเสียดีกว่าเพราะทำอะไรไม่ได้แล้ว อย่าร้องไห้ครับ พระเยซูพร้อมช่วยท่าน เพราะพระเยซูอยู่กับท่านในเวลานี้ไม่ว่าท่านเป็นใครก็ตามแต่พระเยซูพร้อมช่วยท่านร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งและพร้อมช่วยเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าพร้อมเช็ดน้ำตาทุกหยดกับเราและพร้อมช่วยเราขอบพระคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านเคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงปลอบใจท่านหรือไม่ อย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ เมื่อเราร้องไห้ พระเยซูพร้อมเช็ดน้ำตาให้เรา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ